รวมฝูงรถครอบครัวกับไอเสมรถซิ่ง นะเป็นแถวเป็นหาบเลยเดี๋ยวเริ่มมาจากคันนี้ดีกว่ามา Fortuner มีหมดทั้ง 2.4 2.8 สีขาว สีดำ ตัว TRD Sigma 4 Mu X เครื่อง 1,900 Pajero 4 Wheel Fortuner ตัวพิเศษ 60 ปี ตัวใหม่ตัว Leader หรือเปล่าเนี่ย นะ อ่ะ 2.8 มีอะไรอีก 2.8 มีหมดทั้ง 2.4 2.8 นี่ทั้งแถบ MU-X ใครหา 7 ที่นั่ง ต้องมาหาไอเสมครับ เบอร์หนึ่งเมืองไทยนะชั่วโมงนี้ คุณได้รถแน่นอน บ่อยเจ้ากลับตัวเปล่าอย่างแน่นอน นะซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีทุกค่าเนื้อการไอเสมรถซิ่งจัดให้ โคตรสุดวัยรุ่น